นะครับ ซึ่งก็ ท่านก็รับใช้พระเจ้าเป็นเวลานานมากนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ท่านรับใช้พระเจ้านั้น ท่านเป็นเพียรพยายามที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเรานะครับ ขอบคุณพระเยซูคริสต์นะครับที่ท่าน เทศนาให้เราในวันนี้นะครับ โอกาสต่อไปนะครับเราจะ ทำพิธี ถวายนะครับ สิ่งของเหล่านี้นะครับ ขอเชิญ พี่น้องนะครับ ผู้ปกครองในคริสตจักรนะครับ แล้วก็สตรีด้วยที่จะนำ เชิญออกมาข้างหน้านะครับอาจารย์โชคด้วยนะครับ คุณเจริญด้วยนะครับ ที่จะนำของเหล่านี้มาถวายแด่พระเจ้านะครับ เราจะ อธิษฐานด้วยกันนะครับ ขอเชิญครับ เราจะทำพิธีถวายก่อนนะครับ ครับ จับนี่เลย ผู้หญิงด้วยครับ อาจารย์ สุดาพร <laughs> เรียนเชิญหน่อย ป้าทิพย์ ป้าแก้วตัวเองนะครับ มาผู้หญิงมาด้วยนะครับ จับอย่างได้อันนั้นนะครับ เราจะอธิษฐานถวายทรัพย์ด้วยกันนะครับ ของนะครับผมจะอ่านใน ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราตลอดระยะเวลานะครับ ถึงแม้ว่าในวันที่ฝนตกหรือว่าฝนไม่ตก วันที่ลำบากหรือไม่ลำบาก ไม่มีใครที่นี่ อดอาหารเลยนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าบุคคลผู้ใดที่แสวงหาพระเจ้านั้น พระเจ้าจะประทานสิ่งที่จำเป็นให้กับเรานะครับ สิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้สิ่งที่จำเป็นนั้นก็คืออาหารน้ำแล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับ ถึงแม้บางคนไม่มีบ้าน เขาก็ยังมีที่อยู่อาศัยมาเช่าอยู่ก็ยังมีที่นอนอยู่นะครับ ขอบคุณพระเยซูนะครับว่าถึงแม้ว่าเราไม่มีจะกินจริงๆ สุดท้ายมาก็ยังมีข้าวกินอยู่นะครับ ยังมีอาหารยังมีมาม่าอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็นำพืชผักในสิ่งเหล่านี้นะครับดังนั้นในพระวจนะคำของพระเจ้านะครับผมจะอ่านใน เฉลยธรรมบัญญัตินะครับ บทที่ 26 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 4 นะครับ พระคำของพระเจ้าบอกว่า ท่านจงเอาผลแรกทั้งหมด ซึ่งท่านเกี่ยวเก็บมาจากแผ่นดินของท่าน ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน จงนำผลนั้นใส่กระจาดนำไปยังที่ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกไว้ เพื่อให้พระนามของพระองค์ประทับที่นั่น ท่านจงไปหาปุโรหิตผู้ประจำเวรอยู่ในเวลานั้นและกล่าวแก่เขาว่า ข้าพเจ้ายอมรับในวันนี้แด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านว่าข้าพเจ้าได้เข้ามาในแผ่นดินซึ่งพระเจ้าทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษว่าจะประทานแก่เราทั้งหลาย แล้วปุโรหิตจะรับกระจาดไปจากมือของท่านและวางไว้ที่หน้าแท่นบูชาแห่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน นะครับดังนั้นในเวลานี้เราจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้านะครับกับสิ่งเหล่านี้พระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราขอเชิญพี่น้องยืนขึ้นนะครับ เราจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นสุขภาพไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าทรงจัดเตรียมนะครับให้เราอธิษฐานในเวลานี้ด้วยกันครับ สาธุการแด่พระเยซูพระองค์เจ้าข้าโมทนาขอบพระคุณพระองค์พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงเลี้ยงดูพระองค์ทรงเรียกเรามาและพระเจ้าได้ทรงเลี้ยงดูเราพระเยซูคริสต์เจ้าให้เราได้มีอาหารกินให้เราได้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตขอบพระคุณพระองค์สำหรับอาหารขอบพระคุณพระองค์สำหรับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการคุ้มครองในการนอนหลับพักผ่อนขอบพระคุณพระองค์สำหรับการเดินทางในการคุ้มครองขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างในเวลาที่ข้าพเจ้ามองเห็นและในเวลาที่ข้าพเจ้ามองไม่เห็นพระองค์ทรงมองอยู่และพระองค์ทรงเฝ้าดูอยู่ในเวลานี้ข้าพเจ้าและพี่น้องเรารวมตัวกันในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งพระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์เจ้าในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมที่พระองค์เจ้าได้ทรงเลี้ยงดูเราได้นำสิ่งเหล่านี้มามอบถวายไว้กับพระองค์และเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลี้ยงดูขอพระเจ้าได้ทรงเมตตาและทรงพระพรสำหรับพี่น้องที่เขามีใจขอบพระคุณพระองค์เจ้าในเช้าวันนี้ให้เขาได้รับผลตอบแทนที่มาจากพระองค์เหมือนดังบุคคลหนึ่งที่ในพระคัมภีร์ที่ป่วยใน10คนแต่ว่ามีคนหนึ่งกลับมาขอบพระคุณและพระองค์ทรงทำให้เขาหายดีเป็นปกติพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์เจ้าทรงเมตตาและอวยพรสำหรับพี่น้องทุกๆคนในเช้าวันนี้ด้วยเถิดพระเยซู ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอบคุณครับ ได้ครับ อาจารย์โรงเรียนจะเอาไข่นะครับ โปรตีนขอเชิญพี่น้องนั่งครับ ขอบคุณพระเยซูนะครับสำหรับ พี่น้องที่มาในวันนี้นะครับ อันดับต่อไปนะครับเราจะมอบของถวายนะครับให้กับ บุคคลพิเศษนะครับ ให้กับแขกนะครับ ขอเชิญอาจารย์ดวงเด่นเป็นผู้มอบนะครับ อาจารย์บุญสิงห์มาช่วยหน่อยสิโอ๊ยเดี๋ยวอาจารย์บุญสิงห์ไม่ได้ อาจารย์บุญสิงห์มาก็ได้มาช่วยหน่อย อาจารย์บุญสิงห์ยื่นให้กับอาจารย์ดวงเด่นนะจับให้หน่อย อา จารย์โรงเรียนอาจารย์บุญสิงห์มอบให้กับอาจารย์โรงเรียนยื่นให้อาจารย์ครูบาขอเชิญอาจารย์ครูบาครับอาจารย์บุญสิงห์เป็นคนอาจารย์โรงเรียนเป็นคนมอบนะครับ มีกล้องไหมอาจารย์พิชิตถ่ายกล้องนะครับโอเค ขอบคุณพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า โอเคนะครับ อู้หนักหนักไหมอาจารย์ โอเค โอกาสต่อไปนะครับขอเชิญผู้ปกครอง ลุงอุ๊ดนะครับผู้ปกครองกมลนะครับที่จะมามอบของให้กับ อาจารย์บุญสิงห์นะครับ นี่พาพี่น้องมานะครับศิษยาภิบาลนะครับที่จากโคกทองนะครับ โอกาสต่อไปนะครับ ขอเชิญอาจารย์โชคชัยนะครับ ลุงทามามอบหน่อย มอบให้กับอาจารย์โชคนะครับผู้ปกครองนี้จะมามอบให้กับอาจารย์โชคนะครับ โอ้คนมอบก็จะแป้นะครับ โอกาสต่อไปนะครับขอเชิญผู้ปกครองทวีศักดิ์นะครับเดี๋ยว ผมเป็นคนมอบก็ได้ ลุงอุ๊ดครับตาอุ๊ดมามอบอีกคนหนึ่งครับขอเชิญผู้ปกครอง กมลมอบให้กับผู้ปกครองเจริญนะครับ ขอเชิญคุณแฮร์รี่ครับ เดี๋ยวผมเป็นคนมอบดีกว่า อู้ได้คำเดียวนะครับผมนะ ตั้งนอกเป็นจะได้ปี เกตจีนซาล่ะ อ๋อยังกันแล้วมาหรือยัง แล้วซอยได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว โม ขอบคุณพระเจ้านะครับ กำลังจะสูญนะอ๋อตันอยู่นะครับขอบคุณพระเยซูนะครับสำหรับในเช้าวันนี้เราจะอธิษฐานเผื่อสำหรับผู้ที่จะได้รับความเจ็บป่วยนะครับขอเชิญครับในเช้าวันนี้นะครับ มีใครเจ็บป่วยไหม มีพี่น้องท่านไหนต้องการให้เรา อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้านะครับ นั่งได้ลูกนั่งได้ นั่งตรงนั้น ขอเชิญผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับแล้วก็เชิญพี่น้องยืนขึ้นนะครับเราจะอธิษฐานให้ องค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะทรงรักษาสำหรับพี่น้องที่ เจ็บป่วยด้วยกันนะครับ เวลานี้ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ เอเมนในพระนามพระเยซูคริสต์พระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าผู้รับใช้ของพระเยซูขออธิษฐานเจิมเขาด้วยน้ำมันแห่งพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ขอฤทธานุภาพการรักษาของพระองค์เจ้าได้ทรงแตะต้องได้ทรงเจิมพี่น้องเหล่านี้ทุกๆท่านด้วยเถิดพระเยซูขอพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงอวยพระพรขอพระเจ้าได้ทรงนำพาทุกๆคนพระเยซูคริสต์เจ้าที่พึ่งพาแล้วก็วางใจในพระองค์ขอพระเยซูคริสต์เจ้าทรงนำการรักษาทุกสิ่งทุกอย่างโรคภัยไข้เจ็บต่างๆจงออกไปพระองค์เจ้าข้าพระองค์รักษาคนง่อยพระองค์ทรงรักษาคนตาบอดพระองค์รักษาคนหูหนวกขอพระคุณความรักของพระองค์เจ้านั้นที่จะทรงรักษาพี่น้องทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ด้วยเถิดพระเยซูที่จะแสวงหาที่จะสรรเสริญและที่จะดำเนินชีวิตไปกับพระองค์ด้วยเถิดพระเยซูขอพระเยซูคริสต์เจ้าเมตตาขอพระเจ้าได้ทรงนำพาด้วยเถิดพระเยซูคริสต์เจ้าสรรเสริญพระเยซูคริสต์ขอฤทธานุภาพของพระองค์เจ้าได้ทรงนำพาให้การรักษานั้นที่มาจากพระองค์พระเยซูฮาเลลูยาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆจงออกไปพระองค์เจ้าข้าในพระนามพระเยซูคริสต์ขอพระเยซูคริสต์เจ้าเยียวยาด้วยเถิดพระเยซูคริสต์เจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเยซูฮาเลลูยาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอบคุณพระเยซูคริสต์ขอเชิญนั่งก่อนนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ พี่น้องของเรานะครับในตอนบ่ายวันนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้เราก็จะนำประมูลนะครับหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ พี่น้อง ห้วยน้ำมากก็สามารถที่จะร่วมอยู่ได้นะครับถ้าไม่รีบมีธุระไปไหนนะครับเราก็ทำเป็นเหมือนอย่างทุกปีนะครับแล้วก็จะมีแต่ละแผนกนะครับที่จะ แลกเป็นเงินนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเงินแล้วก็นำไปถวายแต่ละแผนกต่อไปยิ่งโดยเฉพาะอนุชนหลังจากนี้เราก็จะมี ประชุมใหญ่นะครับมีประชุมใหญ่ แล้วก็จะมีการ เราก็จะใช้เงินสิ่งเหล่านี้ในการช่วยให้กับพี่น้องในการค่าเดินทางด้วยนะครับ แล้วก็ผมขอประกาศด้วยอาทิตย์หน้านะครับ ในอาทิตย์ที่ในวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่24นะครับเสาร์ที่24เนี่ยจะมีการประชุมภาคนะครับที่คริสตจักรโทกทองนะครับจะมีการเลือกตั้ง ประธานภาคนะครับขอเชิญบรรดาผู้รับใช้ที่มีบัตรทุกท่านนะครับตั้งแต่ระดับท้องถิ่นนะครับทุกๆคนเลยนะครับขอเรียนเชิญด้วยนะครับที่ถือบัตรนะครับขอให้ท่านมาในวันเสาร์เราจะเริ่มประชุมก่อน 9 โมงนะครับแล้วก็เราก็จะมีการหลังจากนั้นเราก็จะมีการเลือกตั้งประธานภาคนะครับแล้วก็วาระของคริสตจักรทกทองก็เหมือนกันนะครับ วาระประชุมใหญ่ที่จะถึงนี้มีการเลือกตั้งประธานด้วยนะครับประธานองค์การด้วยนะครับก็ถ้าพี่น้องไปก็จะถือบัตรแต่ละคนก็ระดับบัตรท้องถิ่นก็แล้วแต่กรรมการใหญ่เขาจะให้เลือกตั้งนะครับที่ประชุมใหญ่อีกทีนึงนะครับจะมีการเลือกตั้งประธานปัจจุบันนี้อาจารย์ดวงเด่นเป็นประธานอยู่เพราะมันครบ4 ปีนะครับแต่ว่าคริสตจักรทกทองก็ตามไปด้วยนะครับคริสตจักรทกทองก็มีการเลือกตั้งศิษยาภิบาลด้วยนะครับ อาทิตย์หน้านะครับขอให้พี่น้องมากันเยอะๆนะครับ พี่น้องเพราะว่า มันครบวาระแล้วนะครับ4 ปีนะครับคริสตจักรทกทองเนี่ยต้องมีการเลือกตั้งศิษยาภิบาลใหม่เพราะว่าผู้ปกครอง เขาจัดตั้งไว้เราต้องให้เกียรติกับกฎหมายในตรงนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาทิตย์หน้านี้ก็จะมอบอำนาจให้กับผู้ปกครองในคริสตจักรนะครับที่จะเป็นคนจัดสรรต่อไปนะครับเกี่ยวกับศิษยาภิบาลคนใหม่สำหรับคริสตจักรของเรานะครับ และ หลังจากนี้นะครับ เราก็จะรับประทานอาหารร่วมกันนะครับก็จะมี โต๊ะอาหารถ้าพี่น้องที่มานะครับก็สามารถที่จะเลือกนั่งได้ อาหารพยายามตัก เฉลี่ยกันหน่อยนะครับเพราะว่ามีเราเรียกว่าข้าวหม้อแกงหม้อเนาะบางครั้งผักอาจจะไปค่อนอยู่อีกโต๊ะหนึ่งเนื้ออาจจะค่อนอีกโต๊ะหนึ่ง <laughs> ดังนั้นพยายามกระจายหน่อยนะครับกระจายให้เหมาะสมด้วยฝากแม่บ้านด้วยนะครับโอกาสต่อไปนี้นะครับเป็น ถึงเวลาที่เราจะออกไปรับประทานอาหารแล้วเราจะอธิษฐานปิดแล้วก็อธิษฐานเผื่ออาหารด้วยกันนะครับ หลังจากเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็จะมาร่วมกันต่อนะครับขอเชิญพี่น้องยืนขึ้นนะครับ เราจะอธิษฐานปิดแล้วก็อธิษฐานเผื่ออาหารด้วยกันนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับสรรเสริญพระเยซูพระองค์เจ้าข้าสำหรับเช้าวันนี้ขอพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเมตตาขอพระเจ้าได้ทรงนำพาด้วยเถิดพระเยซูคริสต์ในการประชุมขอบพระคุณพระองค์เจ้าในเช้าวันนี้ขอเราถึงเวลาที่เราทั้งหลายจะยุติการนมัสการไว้ชั่วคราวขอพระเยซูคริสต์เจ้าทรงพระพรให้กับทุกๆคนให้ได้รับพระพรที่มาจากพระเยซูคริสต์เจ้าหลังจากนี้พระเยซูเราจะรับประทานอาหารร่วมกันด้วยก็ขอพระเจ้าทรงพระพรสำหรับพี่น้องหลายๆคนที่นำอาหารมาถวายให้เขาได้รับพระพรที่มาจากพระองค์ให้อาหารนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยเถิดพระเยซูขอองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงจัดเตรียมในทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเถิดพระเยซูคริสต์เจ้าสรรเสริญพระเยซูขอฝากไว้กับพระองค์เจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เดี๋ยวอาจารย์รับประทาน